คุณมาหาหลักฐานอะไรเหรอสลาหรือผมควรจะเรียกคุณว่า กมลดี
คุณพูดอะไร
นี่คุณ ที่คุณเข้าหาผม เข้าหาเด็กๆ เพราะคุณต้องการจะแก้แค้นพี่นาลีใช่ไหม
ฉันทวงความยุติธรรมให้กับพ่อแม่ฉัน
ด้วยการใช้เด็กๆเป็นเครื่องมือเหรอ คุณกำลังทวงความยุติธรรมด้วยวิธีที่มันไม่ยุติธรรมกับเด็กๆอ่ะ
แล้วสิ่งที่พ่อคุณทำมันยุติธรรมกับฉันมากเหรอคะเขาช่วยฉันกับแม่ได้ แต่เขาเลือกที่จะเอาไปหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง พ่อคุณก็เป็นฆาตกรไม่ต่างจากคนพวกนั้น แล้วคุณก็โตมาด้วยเงินที่เปื้อนเลือดของพ่อกับแม่ฉัน
ผม
แล้วถ้าฉันจะใช้ความไม่ยุติธรรมบ้างเพื่อให้ฉันพอต่อสู้ได้อีกหน่อย ฉันผิดมากเลยเหรอคะ คุณต้องเอาหลักฐานมาให้ฉัน ทำในสิ่งที่พ่อคุณไม่ยอมทำ
จิตสะกดแค้นดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.